ยอดอวบๆใช่หมดเลย ใหญ่มาก สวยมาก เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย เราเห็นอย่างนี้เราอดไม่ได้ เราต้องเก็บนะคะ เก็บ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  Så fin ja. Den grønne, lyse grønne. นี่เอาแบบนี้
Åh,
โอ้ยอวบ
De er så fine.
ๆเนาะมีรอยคนมาเก็บอยู่นะคะ ไม่ใช่มีแต่เรา อันนี้เป็นรอยคนมาเก็บอยู่ เราก็เก็บเอาอวบๆเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ Thai Udon จะพาเดินเล่นนะคะ อันนี้เรามาพักอยู่แคมปิ้งพลัส เรามาเที่ยวนะคะ แล้วเราก็จะพาไปเดินเล่นชมทะเลกันวันนี้ ตอนนี้เวลา9 โมงเช้า คนก็เริ่มทยอยออก บางคนก็เริ่มตื่น เราจะมาเดินเล่นชายทะเลนะคะ ตามมาเลยค่ะ ที่พักเป็นบ้านเป็นหลัง แล้วก็มีเต็นท์ลงไปชายทะเลนะคะบรรยากาศก็เช้าๆก็จะเย็นๆหน่อย มาสูดอากาศบริสุทธิ์กันค่ะ วิ่งลงไปละ <laughs> อันนี้จะเป็นสถานที่ให้เล่นน้ำนะคะของในพื้นที่เขาจะได้เมืองฮัมละเมืองแถวคริสเตียนซันนะคะอันนี้เรามาเที่ยวภาคใต้ของนอร์เวย์ขับรถจากบ้านเรามาประมาณ6 ชั่วโมงอันนี้เราค้างคืนอยู่ที่นี่3 คืนแล้วอันนี้เราก็พาไปเดินชายหาดกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เดินเล่นยาวนี่คล้ายรอบชายหาดรอบนี้ก็จะเป็นชายหาดยาวเลย สวยมาก ตอนนี้เราจะไปอีกทางนะคะ เวลาเช้าๆเย็นๆคนก็จะมาเดินกัน มาปิกนิกมาเดินมาอาบน้ำกันเวลาอากาศร้อนๆก็คนนอนเต็มชายหาดตรงนี้ค่ะ ตรงฝั่งโน้นก็จะเป็นสนามบินนะคะอันนั้นก็เป็นสนามบินลงในทะเลเลยบรรยากาศสุดยอดมาก มีสนามวอลเลย์บอลชายหาด
Og jeg hadde klart det.
อือฮะ
Klart det.
ไปดูกันสิ ใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ละผักโขม มีแบบเป็นดอกแล้วก็มี เห็นไหม เต็มเลยผักโขม นี่เป็นสถานที่เรามาเที่ยวนะ แต่เราเห็นผักโขมเป็นป่าเลยนะคะ เป็นป่าๆเลย โอ้ เยอะมาก ไม่มีคนเด็ดเลย อันนี้ไม่มีคนเด็ดเลยนะคะ เดี๋ยวดู ยอดอวบๆ ใช่หมดเลย ใหญ่มาก สวยมาก เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย เราเห็นอย่างนี้เราอดไม่ได้ เราต้องเก็บนะคะ เก็บ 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 อันนี้เราเก็บเลยนะคะ ผักโขมนะคะ อวบๆ กำลังขึ้นออกดอกเลย อวบมาก ต้นใหญ่มาก นี่ต้นใหญ่มาก ดูสิ ดูสิ เก็บอวบๆไปลวกนะคะ เราไปเที่ยว เรามาเที่ยวแต่เราก็เห็นของกินเราก็เก็บ เก็บไปด้วย อันนี้เป็นดอกเยอะมาก แล้วอวบด้วย มีรอยคนมาเก็บด้วยนะคะ เต็มเลย ชายช่วยเขาไปเก็บนะคะ ดู ดูต้นใหญ่มาก ยะ ดูต้นใหญ่มาก ต้นเท่าเอวลูกชายเลยนะคะ ต้นใหญ่มาก ป่าผักโขม นี่ป่าผักโขมทะเล เดี๋ยว นก เดี๋ยวช่วยกันเก็บนะคะ ช่วยกันเก็บ รีบเก็บ รีบไป เราไม่อยู่นานนะคะ มันเก็บแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าละ เอาแบบดอกกันไปด้วย ดอกกำลังขึ้น นี่ เก็บแป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าละ แล้วเลือกเอาที่มันอ่อนๆ Tenk, de har noe som blomster på. De prøver uten blomster. เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ นี่เริ่มเป็นดอกแล้ว เอาที่ดอกอ่อนๆ เอาที่ดอกอ่อนๆ
Jeg trodde du skulle ha med blomsten, jeg.
Nei, noe, men det er ikke alle. Ta den, prøve uten blomster. Ja, så fin, ja. Den grønne, lyse grønne. นี่เอาแบบนี้
Åh.
โอ้ย อวบ
De var så fine.
ๆ Ja. มีรอยคนมาเก็บอยู่นะคะ ไม่ใช่มีแต่เรา อันนี้เป็นรอยคนมาเก็บอยู่ เราก็เก็บเอาอวบๆเลย
De var ikke blomster.
เนี่ย det plukker det som prøver. โขมทะเล แล้วเลือกเอาที่มันดอกอ่อนๆ ยังไม่ดอกเยอะ เยอะมาก เยอะจริงๆ ป่านี้เยอะมาก โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาไปทางใดเฮาก็ได้กินนะเพราะเฮาฮู้ว่าอันใดกินได้เฮาก็เก็บอันนั้นล่ะ แล้วเราก็เดินออกกำลังกาย และได้ของกินไปด้วย เก็บแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งพักก่อน ชมบรรยากาศแล้วเดินออกกำลังกายกับเรานะคะ Borte. Kan du snurre? Kan du snurre? Kanskje det? Oi, å, springer det fort?
Noen Springer rett vei, noen springer baklengs.
Ja.
Halvparten springer rett vei, halvparten springer baklengs hele tida.
อ่ะตรงนี้เขามีที่ย่างอาหารให้ด้วย
Når
มีที่ย่างอาหารให้ด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นสนามบิน สนามบินในทะเล เนี่ยมาดูสนามบินในทะเลนะคะ นี่ ลงในทะเล ก็จะเป็นสถานที่ ไอ้เสานี่ก็จะคือจะเป็น เสานี่คือเป็นบอกว่าให้เครื่องบินบินตามเส้นทาง แล้วก็จะมีไฟ เดิน มาชมทะเลกัน เดี๋ยว เดินเล่นริมทะเล โอ้ยเสีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดู
Det var veldig fint fly.
ดูกัน เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินเล็ก โอ้ยนอน springer du?
Se på den båten.
Ja, en båt, kan man båt masse svaner og
Det er en båt. Og røttene til de trærne.
Nei, det er sand.
Hæ?
Det er sand som går vekk. Oi.
Ja. Og det bare veldig kult.
Ja.
Men nå ser det ut som trærne skal ta over stranda.
Ja, det. Ja, så prøver det krølla tilbake.
Ja. Nå ser det ut som tre.
Jeg skal ta over stranda.
Å, men det klarer ikke det. Det må ta krokra.
Hvorfor det? Får det ikke nok vann da?
Altså, det er kaldt, det er salt. Det er salt, vi kan ikke.
Ja.
Ser du rotta, de krøller tilbake, ser du? Når de skal krype ut på sjø.
Ja.
Så det kan man sno tilbake.
Ja. Nå flyr jeg vekk.
ทะเล โอ้ ชายหาดอยู่ข้างใน Se, det er strand oppi der.
Det er fuglestrand.
Ja, fuglestrand.
Nei, siden fugler kan ikke være der. Siden flyene skal jo fly over.
Ja, og svaner. สนามบินลงมาในทะเลนะคะ มันจะเป็นไฟบอกให้เครื่องบิน ให้เครื่องบินลงตรงนี้ นี่ชายหาดลงไปในทะเลเลยนะคะ สนามบินลงไปในทะเล ตรงชายหาดเรามีอะไร กุหลาบทะเลนะคะ กุหลาบทะเลเต็มเลย เนี่ยค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวเล่นชายทะเลนะคะ ที่แคมปิ้งพลัส แล้วก็ได้ผักโขมไปหนึ่งตะกร้า เราไม่เอาเยอะนะ วันนี้เอาไปแค่พอกินนะคะ เพราะว่าเราเดินทางค่ะ นี่เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เก็บผักโขมข้างๆ สนามบินคริสเตียนซันนะคะ วันนี้ เห็นไหมคะ สนามบิน นู่นสนามบินอยู่ข้างหลังเรา ถ้าโชคดีก็มีฟรี over hodet. <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Subscribe, like and share.
Det er melk til deg. Det er til meg. Og så til deg. กินขนมปังกันนะคะ
Jeg tror du sølte, eller jeg sølte kaffen din oppi melka.
กินอาหารเช้าริมทะเลค่ะ Godt. Kan jeg få ryggsekk?